สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเป็นส่วนตัวเลย ตื่นเช้าก็มีคนมาปลุกแต่เช้า ก็เลยไม่ค่อยจะทำคลิปไม่ค่อยสะดวก สบายดีไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูเปิดประตูให้ดู ตอนนี้อยู่ในห้องนอน เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูจากข้างบนลงไปว่าข้างล่างเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ไปดูข้างนอก หิน ก็เอาหินมาส่ง เตรียมพื้นสำหรับปลูกหญ้านะคะ นี่แหละ เช้ามาก็ปลุกแต่เช้า ตรงนี้ก็เป็นผักนะคะ ผักต้นกระถิน
Zit tegen het onkruid of doet wel?
หญ้าก็จะมาเป็นมัดๆแบบนี้ สองมัด ต้นนี้มีบุ้ง นี่อีก มีราคาด้วย นี่มาดู ผู้บ่าวกำลังดื่มกาแฟ งานนะคะ
Staat er ook kierenzaad?
ดูผักหลังจากฝนตก 2 วันมานี้ฝนเทอย่างหนักเลย นี่คือผัก อันนี้ก็ มีใครบางคนที่ ชอบมากๆมาแทะเล็ม ไม่เป็นไรแบ่งๆกันไป งามเลยเนี่ย หลังจากฝนตกอย่างแรง แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้งามนะเนี่ย เดี๋ยว จะเก็บกินสักวัน โอ้นี่ก็โดนแทะเล็มเหมือนกันเนี่ย เออเนาะเป็นธรรมดาแหละเนาะ ไม่ได้ฉีดอะไรเนาะ เดี๋ยวจะเก็บกินแล้วเนี่ยกินกับน้ำพริกหรือว่ากินเป็นผักสลัดเนาะทำเป็นเมี่ยงเนาะโอ้ยเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวให้โตอีกนิดนึงโอ้ยมีผึ้งด้วยผึ้งตัวเบอเริ่มเลย อันนี้คือบีทรูทนะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์เป็นผักหัวแดงๆยังเล็กอยู่ ก็งามเหมือนกัน ภูมิใจอ่ะ นี่ก็น่ารัก เดี๋ยวมาเตรียมกาแฟให้เขา เตรียมให้เขาตอนเช้ารอบนึง แล้วตอนบ่ายรอบนึงตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะกลับไปที่ทำงานที่ออฟฟิศเขาเนาะเขาจะกลับไปกินข้าวกลางวัน ตอนสักประมาณ 10 โมงก็เตรียมกาแฟให้เขา แล้วเขากลับไปกินข้าวตอนเที่ยงกินอาหารกลางวันตอนเที่ยงแล้วเขากลับมาอีก แล้วหลังจากนั้นสักประมาณบ่ายโมงก็เตรียมกาแฟให้เขา แล้วเราก็ไปทำงานก็ล็อกบ้านเอาไว้ เขาก็ทำงานจนถึง5 โมง ก็เป็นอย่างนี้คงจะอีกหลายอาทิตย์ถึงจะเสร็จ นะคะ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยวเตรียมกาแฟไว้ให้เขาแล้วก็จะไปทำงานแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ